The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
ความเป็นคนอารมณ์ร้อนของคุณน้อย จะทำให้ชีวิตของเขาดำเนินต่อไปอย่างไร ไปติดตามกันครับ
จำไว้นะว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิด อย่ามาดูถูกฉันแบบนี้เอ๊ะ
แล้วจะไปไหนอะฮะฉันไม่ให้เธอไปไหนทั้งนั้นอะเข้าไป
ไม่เอาฉันจะไป
ที่นี่อยู่ที่นี่
เขาตบผมนั่งอยู่บนที่นอนเขายืนตบ ก็เฉียวหัวขานี้แล้วผมขึ้นเลย
แกวอนหาเรื่องแล้ว
ผมไม่เคยทำร้ายร่างกายเขานะทะเลาะกันทุกครั้งผมจะพึงง้อทุกครั้งความที่ผมโมโหถ้าข่าวจะสองว่าประเคนแน่ตอนนั้น
กูไม่อยู่กับมึงแล้ว ไอ้บ้า
เดิน
ผมพูดเสร็จเขาหนียิ่งเราโมโหมากขึ้นถ้าจะไปก็ไปผมคิดในใจว่าไม่มีการง้อมีการพูดดีด้วยแล้ว
ไอ้น้อย ทำไมมานั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวฮะ คิดถึงลูกเขาเองฮะ
ใช่พี่
คิดถึงลูกเองก็กลับไปหาสิวะน้อย
ก็ฉันกะว่าเดี๋ยวทำบ้านล็อกนี้ให้เสร็จก่อนนะค่อยไปหาก็ได้ เพราะยังไงซะ มันอยู่กับตากับยายเนี่ยมันคงสบายกว่าอยู่กับพ่อ
เฮ้ยคิดมากนะคิดมากกินเหล้าดีกว่าเว้ยจะได้หายกุ้มเว้ย
กะนะ
พี่น้อย ไม่ทำอะไรมาทำไมเมาขนาดนี้ล่ะ
โอ้ยน้องจอย พี่ขอโทษโอ้ยไม่ต้องเป็นห่วง
จ้ะ
เดินไป
เอางี้พี่น้อย
ฮะ
พี่อย่าเดินกลับห้องไม่ไหวหรอกเดี๋ยวฉันไปส่งให้เอาปะ
เหรอ ได้
ป่ะ
ได้ตามใจนะ โอ้โหนอนตรงนี้เลยนะน้องจอย ขอบใจมากเลย
ชื่อที่ผูกข้อมูลใหม่ๆเนี่ยผมจะหนีผมยอมรับว่าผมจะเลิกแต่ว่าเบอร์บาร์น้องเขยน้องแฟนเก่า พี่น้อย เฮ้ยไปงมหอยกันดีกว่า
ดูนี่เลย โอ้
เยอะแยะเลยพี่ ไม่รู้เลยเนี่ยแถวนี้จะเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยชื่นใจ
วันนั้นก็กินเหล้ากันด้วยแล้วก็ไปดำน้ำงมมาได้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมง ผมมีความรู้สึกปวดหัวขึ้นมากระทันหันอย่างเงี้ย
เป็นไรพี่
ไม่รู้ว่าปวดหัวยังไงไม่รู้
เมาเหล้าหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ขึ้นฝั่งไปหายากินก่อนนะ
ได้งั้นเดี๋ยวฉันนำต่อนะ
2 เม็ดคงหาย ทำคนเดียวได้นะ
ได้
ช่วยด้วยตะคริว
มือขาไม่มีแรงเลยที่ทั้งซี่เต็มหมด มันเป็นตะคริวไปแล้ว ก่อนจะหมดสติเนี่ยจังหวะนั้น ผมสุนัขตัวที่ว่าเนี่ยผมจำมันได้เหมือนจะกำลังมาดูผมอยู่นะพอรู้สึกว่าเห็นอยู่แค่นั้นผมก็จำอะไรไม่ได้แล้วหมดแล้ว เส้นเลือดฝอยในสมองแตกนอนอยู่18 วันเต็มๆตอนนั้นไม่รู้สึกตัวนะฮะ
เฮ้ยไอ้โฟ
วันแรกที่ผมรู้สึกตัวนะก็ยังเห็นสุนัขตัวนี้อีก
เฮ้ยเฮ้ย โฟ โฟไป ไป ไป
น้อยน้อยน้อยเป็นอะไรเป็นอะไร นะ ใจเย็นๆน้อยใจเย็นๆ ไหนแล้วลูกไม่เห็นมีอะไรเลย มาที่ไหน ไหนล่ะ
พอรู้สึกของเขาเยอะๆนะเราอาจจะได้คือว่าสมหน้ามึง แล้วผมจะเห็นการที่ผมจะมีอาการด้วยว่า กระวนกระวายหรือว่าปวดหัว ปวดทนไม่ได้ผมจะต้องตะโกนหาพยาบาลหาแม่เอายาพาราผม
ทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้ ทำใจดีๆไว้ลูกทำใจดีๆไว้เดี๋ยวแม่ไปเรียกหมอให้เลยนะลูกนะ
จอยฟังพี่นะ จอยกลับบ้านไปเถอะ ไม่ต้องมาดูแลพี่หรอกพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่เนี่ย จะกลับมาเดินได้อีกเมื่อไหร่
พี่พูดอะไรอย่างนั้นละจ๊ะ พี่เป็นอัมพฤกษ์แค่ซีกซ้าย ทำกายภาพไม่นานก็หายจ้ะ
ไม่หรอกจอย พี่มีลางสังหรณ์ จอย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้ชายคนอื่นเถอะนะ ปล่อยให้พี่ได้ชดใช้เวรกรรมของพี่คนเดียว
ผมเริ่มจะคิดถึงสุนัขตัวนี้แล้วเราไปตีเขาตกขาขาหักเนี่ย มันจะเป็นเวรกรรมที่ว่ามัน ย้อนกลับถึงเราหรือเปล่า
ถ้าวันนั้น ฉันมีสติ ยับยั้งชั่งใจ ยับยั้งความโกรธสักนิด ไม่ตีมันจนตาย ฉันก็คงไม่พิการขาเดินไม่ได้แบบนี้
พี่น้อยพี่ต้องหายนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังมีลูกให้พี่นะจ๊ะ
จอย เอ็งท้องเหรอ
จ้ะ2 เดือนแล้วจ้ะพี่
หายลูกหายมันต้องหายลูก
ประมาณสัก3 เดือนจากที่ผมกลับมาจากโรงพยาบาลช่วงนั้นพอจะใช้ไม้เท้าไปไหนมาไหนไม้เท้าว่า จะต้องไป3ขานะฮะการล้มช่วงกลับมาอยู่บ้านผมเริ่มจะทำบุญกรวดน้ำให้สุนัขตัวนี้เจ้ากรรมนายเวรหลังจากที่พวกคุณได้คิดอย่างนี้เริ่มจะทำบุญมากร่างกายมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไม่มีทรุดไม่มีแย่กว่าเดิม
แม่งไม่มาอีก เฮ้ย เอ้าแม่ เป็นไงบ้างอะแม่จอยเป็นไงบ้างปลอดภัยใช่ไหมแม่แล้วลูกฉันอะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มีอะไรอะแม่
จอยอะมันปลอดภัยดี แต่ ตาลูกเองอะมันผิดปกติ
หมอที่ทำคลอดนะฮะ เขาบอกตาเด็กผิดปกติคิดว่าเป็นมะเร็งเป็นเนื้อร้ายในตา
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ เราก็ต้องยอมทำ เพื่อที่รักษาชีวิตลูกเราเอาไว้ เอาคุณหมอครับลูกผมเป็นมะเร็งหรือเปล่าครับคุณหมอ
อ๋อไม่ใช่หรอกครับ แต่เป็นเพ่อเลือดไม่ไปเลี้ยง จึงทำให้กล้ามเนื้อดวงตาฝ่อ ส่งผลให้เด็กมองไม่เห็นนะครับ
ฮะ มองไม่เห็นเหรอครับคุณหมอ
แปลว่า ลูกที่ฉันจะตาบอดแล้วคะหมอ
สรุปก็ว่าเขาตาบอดแน่นอนรักษาไม่ได้ทำงานรักษาไม่ได้แล้วเพราะเกิดจากสาเหตุเส้นเลือดฝอยตาฝ่อ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอะ
พี่ผิดเองอะจอย พี่ผิดเอง
นี่เราทำเขาไว้เนี่ยมันเวรกรรมมันตามเรามาเนี่ยสนองแล้วนี่
มาชั่วตาได้ละคุณ
โผล่จากน้ำโผล่น้ำผมก็ตีโผล่มาจากน้ำผมก็ตีก็ตีแต่เพราะโดนแต่หน้าอย่างเดียวก็โผล่หน้าขึ้นมาตาคงจะแตกตาคงจะบอดด้วย ถึงได้มาตกตรงลูกเนี่ยก่อนที่ทำเราจะต้องคิดตั้งสติที่ว่าเขาผิดหรือไม่ผิดก่อนที่จะทำร้ายเขาเนี่ย จะที่ผมตีสุนัขเนี่ยเขาอาจจะไม่ผิด ใช่ไหมฮะเขาอาจจะตกใจทางโดยสัญชาตญาณแต่ตัวเราเองไม่คิดไม่มีสติพอที่ว่าจะคิดถึงตรงนี้ มาทำร้ายเขาก่อน เวรกรรมถึงได้ตกมากับเราถึงขนาดนี้
เวลาในค่ำคืนนี้หมดลงแล้วครับ กลับมาติดตาม The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 4 ทุ่ม 55 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
เปิดให้บูชาสีผึ้งจันเพ็ญวันจันทร์ซ้อนจันทร์จัดสร้างขึ้นแบบพิถีพิถันตามตำราและใช้มวลสารจากสีผึ้งแท้ของหลวงพ่อกวย บรรจุใส่ตลับพร้อมลงอักขระเลขยันคาถาจัดสร้างขึ้นโดยต้อมสำนักจันทร์เปิดให้บูชาเสริมความเป็นสิริมงคลแล้ววันนี้เพียงตลับละ500 บาท สายเมตตาสายเสน่ห์ค้าขายเจรจาอย่าได้พลาดสนใจติดต่อ inbox ทางเพจ Miracle Channel TV หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอครับ
ขุดไปเรื่อยๆนะครับจากวันที่ 18 19 20 ถึงได้กู้ซากเรือสำเร็จนำเรือขึ้นมาถึงฝั่ง
พ่อจ๋าพ่อพ่อเคยทำอะไรเป็นกรรมอะไรหรือเปล่า
ไม่
ไอ้จุลูกสาวเองน่ะ
ทำไม
มันตายแล้ว
อมรินทร์ทีวี